เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ หลังจากมีภาพภาพหนึ่งเป็นประเด็นกระแสไปทั่วโซเชียล เป็นใครไม่ได้เลย นอกจากแขกรับเชิญในวันนี้ มินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นประเด็นที่พูดถึงกันอยู่ ทั้งเรื่องความปลอดภัยเอ่ยไซเบอร์บูลลี่เอ่ยเข้าเรื่องเลยละกัน รู้สึกยังไงบ้างคะกับกระแสตอนนี้
ก็กังวลมากเลยค่ะตอนแรก คิดว่าคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่า ยอมรับว่าเสียใจที่มีคนหลายคนมาว่าเราแบบนั้นนะคะ
เพราะว่าฉันเองเรื่องราวถึงได้กลายเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่เธอเป็นเพื่อนที่ดีกับฉันแท้ๆ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มขึ้นจากวันนั้น
นี่กีตาร์
ฮะ มีอะไรอะ
ก็อย่างที่บอกแหละ ฉันเคยฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งฉันอยากจะเป็นดารา เป็นคนมีชื่อเสียง
จู่ๆอะไรของเธอเนี่ย
ไม่รู้สิ ฉันแค่อยากให้ทุกคนรู้จักฉัน ยอมรับฉัน
แล้วมันคนธรรมดา จะเอาอะไรไปแข่งกับเขาเล่า
ถึงจะพูดอย่างนั้น ก็ยังมีบางคนเริ่มจากศูนย์ เขาก็ยังทำความฝันตัวเองเป็นจริงได้เลย แล้วเธอล่ะกีตาร์คิดว่ายังไงอ่ะ
เออ มินนี่ ฉันเข้าใจนะว่าเธออยากทำอะไร แต่เรื่องนี้มันดูลมๆแล้งๆไปหน่อยหรือเปล่า แล้วเธอจะมีหนทางทำยังไงอ่ะ
เชื่อฉันสิ โลกนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตอยู่นะ
อ้าวเหรอเหรอ ขอให้ทำได้แล้วกันนะ เฮ้อ ใครจะไปเชื่อล่ะว่าเธอทำมันได้จริงๆ แต่ว่ายิ่งเธอไปได้ไกลมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็รู้สึกว่ายิ่งห่างเหินมากขึ้นเท่านั้น เอ๊สวัสดี ช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ส่งอะไรไปให้ก็ไม่ตอบ อ่านแล้วอ่านแล้วอยู่ได้ มินนี่
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเหรอ แล้วเธอได้เห็นคอมเมนต์อันนั้นไหม
เออเธอได้ดูนั้นหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่เธอนั่นสิ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นมันมินนี่ใช่ไหมอ่ะที่ดังๆอ่ะใช่ปะ
เอ๊ะ มินนี่ ใครอ่ะ ไม่เห็นรู้จักเลยๆ